ดวงชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เซนแรงจนดวงแตก ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงของท่านเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวา เดี๋ยวขวา เอาดวงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ sixth sense แรงสัมผัสพิเศษเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านรู้สึกมีพละพลัง มีอำนาจ มีบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร มี sixth sense สัมผัสพิเศษ เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาจากสวรรค์ชั้นฟ้า จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่น ดวงชะตานี้ยังเป็นดวงชะตาที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ โชคชะตาของท่านบทจะขึ้นใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ใครจะขัดขวางอาจจะเกิดโทษ เกิดเรื่องเพศภัยต่างๆ ใครบางคนที่เข้ามาแตะต้องกับสายลายมือกากบาท เส้นวิ่งมาประจบท่านดูลักษณะพิเศษของคนลายมือกากบาทครับ ลักษณะแบบนี้น่ากลัวนะ นะผมเป็นผู้มีอำนาจบุญบารมีวาสนา เอ่ยวาจาสิทธิ์พูดจาแล้วเป็นไปตามนั้น นะผมแช่งใครคนนั้นเกิดผล แล้วคำแช่งไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง มันเกิดผลตามติดไป กี่ภพกี่ชาติมันก็ตามติดไป ดวงนี้เป็นดวงแปลกมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง อะไรกันแน่ นะผมเดี๋ยวยังจูนติดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวเร้นลับ เรื่องราวอาถรรพ์ ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่าน แล้วอดีตชาติเคยเป็นนักรบมาก่อน เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับ ในโชคชะตาเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา เป็นคนจริงใจ เป็นคนมั่นคง เป็นคนซื่อตรง เป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญนะครับผม แต่ดวงชะตานี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง นะครับผม รักครอบครัวไหม รักครอบครัว นะครับผม แต่ว่ารักในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำมากกว่า ด้วยบุญกุศลวาสนา sixth sense แรงสัมผัสพิเศษเขาว่ากันว่า นะผมให้เปิดตาที่สามออก แล้วจะได้รู้ได้เห็น นะครับ ได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน sixth sense ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงชะตาของท่านบนลายมือมีดอกบัวหรือเปล่า เขาว่ากันว่ามีดอกบัวนั้นเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา เป็นมีจิตใจ เป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาให้กับผู้คน ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนหลง มีแต่คนเมตตา เซนส์สัมผัสพิเศษของท่านเป็นดวงแปลก ครับ ใครบางคนอาจจะสัมผัสภายในจิตใจที่ลึกซึ้ง มองเกี่ยวเรื่องความรัก ตามติดไป เขาเรียกว่าหลงไหลในมนต์เสน่ห์ กากบาทยังบ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์ มนต์จันทรา จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์ ที่มีลักษณะ สาม เอ็กซ์ เกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงแบบนี้มีเสน่ห์ แต่เป็นดวงเสน่ห์ที่แปลก เป็นดวงหลงไหลแล้วก็รักแรงเกลียดแรง นะผมรักแรงเกลียดแรงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะวันนี้เกลียดพรุ่งนี้รักวันนี้เกลียดพรุ่งนี้รักวันนี้เกลียดพรุ่งนี้รัก เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้แปลกเลยครับเพราะว่าสายลายมือกบาทเป็นแบบนี้แหละ ครับผมอารมณ์ปรวนแปรเหมือนดังผีเข้าผีออก เส้นวิ่งมาบรรจบแน่นอนไม่ได้บ่งบอกถึงว่าท่านมีวิญญาณดวงเดียว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมมันเป็นอารมณ์ที่ผิดแผกแหวกแนว เหมือนดังมีอะไรบางอย่างเข้าแฝง ท่านก็อย่าไปรับอะไรมั่วๆซั่วๆแล้วกันครับผมและเส้นลายมือมันจะเปลี่ยนไป ถ้ารับมั่ว ครับลายมือเปลี่ยนไปก็สามารถบ่งบอกนะครับหมอดูก็จะสามารถรู้ทันทีว่าดวงนี้ไปรับอะไรมาเพิ่ม ลายมือคนเราจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงขึ้นอยู่กับท่านไปทำดวงชะตามาแบบไหนล่ะ ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว นะครับผมแต่ต้องเรื่องพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาไปแตะต้องของอาถรรพ์ ของเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวต่างๆลายมือก็เปลี่ยน ครับจากไม่เคยมีสามเหลี่ยมมาก่อนก็เริ่มมีสามเหลี่ยม ลักษณะลายมือมันเริ่มจางออกเรื่อยๆถ้าลายมือเริ่มจางออกเรื่อยๆก็บ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกถึงโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้ กำลังจะเจอเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะผมแต่ถ้าเรื่องนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วมันจะจางหายไป เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้มพอหมอดูก็จะไม่ทำนาย ก็มันยังไม่เกิดนี่ ครับผมแต่ถ้าจะเกิด มันก็อาจจะไม่แม่นเพราะมันหายได้ด้วย ครับผมมันกำลังจะเกิดขึ้นภายในปีสองปีนี้ถ้ามีลักษณะ Sixth Sense สัมผัสพิเศษตาที่สามเกิดขึ้นแต่ขึ้นลางๆยังไม่เข้มพอแปลว่ายังไม่ได้เกิด แต่พอเกิดแล้วให้ทำยังไง ครับผมครับผมก็ปล่อยไปตามโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาใครจะไปขัดใครจะไปฝืนล่ะใครจะไปกล้า ฝืนดวงชะตาท่านยมทูตจะยอมหรือเปล่า นะครับบางคนถึงขั้นกับกลัวเลยนะ ครับผมไม่เอาอะผมไม่เอา หนูไม่เอา ครับผมครับผมแม่ชีก็มีนะแม่ชีบอกไม่เอาครับไปยุ่งไปขัดดวงชะตาเขา ครับผมเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเหตุผลของการดูดวงชะตาที่มีการระแวดระวังเป็นพิเศษ เรื่องบางเรื่องไม่พูดไม่ทักก็ไม่เกิดผล เขาก็ไม่พูดขึ้นมา ก็มันยังไม่เกิดนี่ ครับผมท่านอาจจะเข้าใจว่าทำไมหมอดูทำไมไม่ดูให้ครบ ครับผมก็มันยังไม่เกิดก็เลยไม่ไม่ดู ครับผมแต่เรื่องราวต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ดวงนี้เป็นดวงแปลกครับ ครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังนะครับอารมณ์ก็เช่นเดียวกัน อารมณ์ปรวนแปร สายลายมือกากบาทอารมณ์ปรวนแปรเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผมเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะวันนี้บ้าบ้าบอๆพรุ่งนี้เป็นอีกคนหนึ่งก็ได้นะนะวันนี้อารมณ์แช่มชื่นราบรื่นพรุ่งนี้อารมณ์ตึงเครียดมันเกิดอะไรขึ้น นะผมเส้นวิ่งมามันจบลมเพลมพัด นะผมอารมณ์ขึ้นเดี๋ยวลงเข้ามาสิงเข้ามาแฝงเพราะฉะนั้นบางคนเขาถึงบอกว่าปิดผมปิดผมไม่ให้มันเข้ามานะผมบางคนเขาเรียกว่าไปปิด ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดด้วยคาถาเวทมนต์ปิดด้วยทุกสิ่งทุกอย่างปิดด้วยเรื่องราวต่างๆนะพอปิดแล้วโล่งสบาย นะครับแต่โชคไม่เข้า ด้วยบุญกุศลวาสนาถ้าอยากมีโชคมีลาภมันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยครับผมเอาทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นคนผีปีศาจ ทุกทิศทุกทางมาหมด เอาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่าน sixth sense แรงสัมผัสแรงเกิดขึ้นท่านก็ต้องดูให้เป็น ว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเข้ามาช่วยหรือมันเข้ามาเหยียบ ถ้ามันเข้ามาช่วยเราก็ตามน้ำไปแอบรวยไปเรื่อยๆรวยไปเถอะรวยเลยรวย ครับแต่ว่าถ้ามันเข้ามาเหยียบท่านก็ต้องจัดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วก็หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ดวงชะตานี้เส้นยิ่งหนายิ่งน่ากลัว ยิ่งบางยิ่งไม่เกิด เอาไงกันแน่ นะผมลักษณะมีเป็นถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเพราะฉะนั้นจงใช้เซนส์แรงของท่าน มาแก้ไขดวงชะตาของคุณ นะผมเซนส์แรงสามารถสื่อสัมผัสเขาเรียกว่าเพ่งจิตลงไปที่ฝ่ามือ เพ่งจิตไปที่ฝ่ามือมีพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาทำให้ลายมือเกิดผลเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะให้มือเป็นไปตามนั้นนะผม มันก็ต้องเป็นผู้ที่เพ่งจิตลงไปในมือ นะผมก็อย่างเช่นอะไรครับผมไปเจิมมือ ครับผมครูบาอาจารย์ท่านก็เจิมให้ เพ่งลงไปที่มือ ครับผมก็เกิดผลอย่างรวดเร็ว พลังหมดก็ต้องไปเจิมกันใหม่ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับสวัสดีครับ